วันนี้เราก็ มาทำ ผัดพริกแกงน้ำขลุกขลิก ผัดพริกแกงเหมือนแกงป่า แต่ว่าไม่มีใช้น้ำพริกแกง เขียวหวาน ใช้น้ำพริกแกงเขียวหวาน ผัดพริกแกงหมูน้ำขลุกขลิกนี่นะคะ เราก็ มี พริกกะเพรา ใบมะกรูดฉีกนะคะ นี่ ก็ ทำกินบ้านๆนะคะ อันนี้มะเขือเราก็ได้ที่ละ เราก็จะใส่นี่ เป็นอันเสร็จพิธีการนี่นะคะ ชิมตามใจชอบนะคะ เวลาทำเราต้องชิมทุกอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชิมเราจะไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ <coughs> ทำกินได้ทำขายดีนะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาก็ โอเค นี่นะคะ น้ำขลุกขลิก เราก็จะต้องผัดให้พริกกะเพรามันสุกนะคะ ถ้ามันไม่สุก มันจะเหม็นหืนนะคะ เหม็นหืนแบบกลิ่นไม่สุก มันก็จะทำให้ แกงไม่อร่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยค่ะนี่นะคะ ได้ที่ละโอเค นี่นะคะ แล้วก็ นี่ หมอกมันบัง นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ นี่ก็จัดไปนะคะ กับข้าว